ในส่วนของครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ดาวองค์ประกอบที่เดินเร็วๆเนี่ยนะครับเดินแบบจังหวะเดือนนึงจังหวะสองเดือนสามเดือนอย่างเงี้ยนะ จะเดินไปได้ด้วยดีนะครับไปได้ข้างหน้านะแต่มีองค์ประกอบของดาวหลักๆนะครับดาวใหญ่ๆเนี่ยนะบางองค์ประกอบที่จะเดินผิดปกติบ้างนะเพี้ยนบ้างซึ่งการเดินผิดปกติหรือเดินเพี้ยนนั้นนะครับมักจะนำเรื่องไม่ค่อยดีมาให้กับ หลายๆลัคนาราศีนะครับแล้วก็จะมีบางลัคนาราศีนะที่เป็นส่วนน้อยมากๆนะครับจะได้รับอิทธิพลดีนะจากการเดินเพี้ยนเดินผิดปกตินี้นะครับ ลัคนาใดนะได้รับอิทธิพลดีนะครับได้รับอิทธิพลดีหรือว่าลัคนาใดที่จะได้รับอิทธิพลในแง่ลบนะมาลองรับชมรับฟังกันได้ในคลิปนะครับ เราจะได้มาเตรียมตัวกันนะรับมือด้วยนะครับหรือว่า แปลเปลี่ยนวิกฤตให้กลับมาเป็นโอกาสให้กับตัวเราเองได้นั่นเอง ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัวนะก็แอดไลน์ ไอ ดี กันมาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่าน ลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับเป็นเหมือนลัคนาราศีที่ให้ความเจริญรุ่งเรืองนะกับคนอื่นเป็นที่พึ่งที่อาศัยนะครับเหมือนเป็นต้นโพใหญ่นะทั้งให้ความรู้คนอื่นเขานะครับให้เป็นที่ปรึกษาคนอื่นเขา ดังนั้นเนี่ยนะครับ บุญกุศลต่างๆนะครับที่ตัวเราได้สร้างเอาไว้เนี่ยนะมันก็จะย้อนกลับมาคุ้มครองนะเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อดาวออกมาหลายๆดวงเนี่ยนะครับมาเป็นในลักษณะที่ ไม่ได้เอื้อประโยชน์ไม่ได้ให้ประโยชน์กับตัวธนูมากนักนะครับ คนที่ เหมือนเป็นคนที่ไม่ได้มีศีลอะไรเลยนะครับก็จะได้รับโทษภัยบ้างนะในส่วนของปีห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะครับแต่ถ้าว่าคนไหนทำดีมาตลอดคนไหนทำบุญมาตลอดนะ ในครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับจะมีเหมือนอ่าเรียกว่าพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยนะชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีบุญกุศลต่างๆกลับมาช่วยนะเวลาเดือดร้อนมีเพศมีภัยใดๆก็ตามแต่เนี่ยนะครับจะมีสิ่งดีๆนะยื่นมือมาให้การอนุเคราะห์มาให้การช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือในเรื่องอะไรบ้างนะช่วยเหลือทั้งในเรื่องของการเจรจานะติดต่อสื่อสารอย่างเงี้ยให้เช่นว่าเราทำอะไรไม่ได้นะเราจะไปติดต่อคนนู้นคนนี้ไม่ได้ก็จะมีตัวช่วยเข้ามาช่วยถูกไหมให้เราไปติดต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับได้สำเร็จนะมันจะมีคำว่าสำเร็จเกิดขึ้นด้วยนะครับรวมถึงว่าจะมีโอกาสดีๆอ่ะ เข้ามาถึงตัวนะอย่างบางคนดวงดีแต่โอกาสดีไม่มานะนะเก่งแต่ไม่เฮงเนี่ยนะก็ไปไม่รอดถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสดีๆมาให้ตัวลัคนาราศีธนูได้ลุยได้ทำนะครับอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆยังคงมีเข้ามานะเป็นปีอ่ากึ่งกึ่งจะทองคำนะแต่มันไม่ทองคำเต็มๆนะครับสองของสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี้นะครับยังคงครึ่งหลังนะยังคงเป็นปีที่ดีอยู่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพอมันมีโอกาสดีๆเข้ามาเนี่ยนะก็เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยบางทีทำเองมัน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 ไม่ลื่นนะมันต้องอาศัยในเรื่องของตัวช่วยนะอย่างที่บอกไปว่าจะมีตัวช่วยใช่ไหมอาศัยการไปหุ้นนะไปร่วมกับคนคนอื่นนะเช่นว่ามีโอกาสทองเข้ามาหาถึงตัวเรานะครับเราก็ไปโคกับบริษัทอื่นเงี้ยนะครับไปให้คนอื่นเขามาช่วยมาช่วยทำนะมีจะทำอะไรก็ต้องมีหุ้นส่วนเข้ามาร่วมด้วยเข้ามาช่วยด้วยนะครับแล้วสิ่งต่างๆที่เราจะคิดนะสิ่งต่างๆที่เราจะทำนั้นนะมันจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะคนที่เราไปร่วมทำไปไปร่วมหุ้นกับคนอื่นเขาเนี่ยนะฮะก็จะกลายมาเป็นตัวช่วยนะครับที่ดีให้กับตัวลัคนาราศีธนูพระดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ ตัวแทนดาวของชาวลัคนาราศีธนูนะครับยังคงอยู่ในเรือนอริอยู่เลยนะตลอดทั้งครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจนทำให้ว่านะเงินเงินทองทองต่างๆนะครับหรือว่ามีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาแล้วมันก็จะหาเงินมาทำอ่าแล้วมันไม่ลื่นอ่ะนะครับดังนั้นมันต้องหาผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนต่างๆนะครับก็จะลื่นได้นะแต่การงานต่างๆเนี่ยนะครับเรียกว่าต่อให้ดวงเราไม่ดียังไงเนี่ย หน้าที่การงานกิจการการงานต่างๆของชาวลัคนาราศีธนูในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับยังคงเดินหน้าได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นก็เลยไม่ได้จะกังวลใจในเรื่องของ ภาวะหน้าที่การงานที่จะมันจะสะดุดอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าจะทำอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่นะครับแค่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคิดมากนะฮะ เหนื่อยมากหน่อยนะแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จตามสิ่งที่ทำอย่างเช่นมีงานนะมีโอกาสดีๆเข้ามาพอเรารับเข้ามาปุ๊บนะมันก็จะมีเรื่องสะดุดหน่อยแต่เราก็ยังสามารถฝ่าฟันนะครับแปลเปลี่ยนโอกาสที่มีเข้ามานะครับให้ประสบความสำเร็จอุปสรรคต่างๆที่มีเข้ามาแล้วก็จะแปลเปลี่ยนให้มันประสบความสำเร็จก้าวไปข้างหน้าได้นะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการส่วนตัวนะยังคงเป็นปีทองนะครับเพราะงานมันดีใช่ไหมมีงานเข้ามาแล้วก็ลุยทำลุยทำนะครับเงินทองมันก็จะเพิ่มพูนด้วยนะครับในส่วนของครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเพราะถ้างานดีเงินดีนะก็ยิ้มออกยิ้มสบายแล้วนะครับอ้าวแล้วส่วนที่มันไม่ดีคืออะไรล่ะนะก็คือหนึ่งและในเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูเองนะครับเพราะนั้น การนำทัพนะครับการเดินการรบอะไรอย่างเงี้ยนะในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับถ้าร่างกายเราไม่ดีเราก็จะสามารถเพลี่ยงพล้ำนะทำให้ว่าเวลาโอกาสทอง มีเข้ามานะเราจะไปจับจะทำอะไรร่างกายไม่พร้อมที่จะลุยร่างกายไม่พร้อมที่จะทำนะมันก็จะเสียโอกาสในส่วนส่วนนั้นไปได้นะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของว่ามันจะเกิดความวุ่นวายนิดนึงนะในในครอบครัวนะครับบางทีจะทุกข์ใจกับสิ่งรอบข้างสิ่งรอบตัวนะอารมณ์จะเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งธนูเองนะครับเดิมทีก็จะมีดาวของความเอื้ออาทรคนอื่นถูกไหมเห็นคนอื่นแล้วเราก็อยากจะช่วยเหลือถึงแม้จะอารมณ์ร้อนเนี่ยนะเพราะนั้นในปีปีนี้เนี่ยนะครับบางทีเห็นคนรอบข้างคนรอบตัวเห็นเพื่อนฝูงเดือดร้อนนะเราเข้าไปช่วยนะเราก็จะร้อนเองด้วยนะเพราะเราก็จะต้องดูดีๆแหละนะครับว่าถ้าเราไปช่วยเหลือคนอื่นเขาแล้วอ่ะเราจะ มีปัญหาไหมนะบางทีเรามีอยู่ร้อยหนึ่งเพื่อนเดือดร้อนเราให้เต็มร้อยเนี่ยเดี๋ยวแล้วเพื่อนมันไม่ได้คืนตามกำหนดอ่ะอ่ามันมันก็จะต้องแบบเดือดร้อนตัวเราตามมาภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของครึ่งปีหลังนะเงินทองหาได้แต่ระมัดระวังคนรอบข้างคนรอบตัวนะครับมากวนทรัพย์นะทำให้เราทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์นะครับซึ่งก็จะอยู่ในช่วงเกือบเกือบปลายปีอ่ะอ่าไม่ไม่ได้ถึงปลายปีสักเท่าไหร่นะเกือบเกือบปลายปี ซึ่งในช่วงจังหวะเดียวกันเนี่ยนะครับอ่าเห็นไหมเมื่อกี้เตือนว่าในเรื่องของเพื่อนมากวนทรัพย์ใช่ไหมแต่ในช่วงจังหวะเดียวกันนะครับบางทีมันมีเหตุนะมีงานมีโปรเจกต์บางโปรเจกต์ที่เราทำแล้วมันเจริญอ่ะอ่าเราทำเราไขว่คว้าแล้วมันได้ดีได้ดีบางทีเราต้องใช้ทุนทรัพย์เองนะเพราะเราก็ต้องเตรียมแผนสองเอาไว้นะถ้าเวลาไปช่วยคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนะครับมา ทีนี้มันจะมีอีกส่วนส่วนหนึ่งนะครับใครที่คิดอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรนะสภาพแวดล้อมรอบๆข้างให้มันมาก่อเกิดรายได้อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะสามารถทำได้นะเช่นว่าจะต่อเติมบ้านนะทำเป็นร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะถือว่าอ่าเป็นเรื่องดีให้กับชาวธนูนะในส่วนของปีปีนี้นะครับแต่ถ้าว่าเป็นของคนอื่นเขาอ่ะ มาวุ่นวายเนี่ยนะเดี๋ยวมันจะวุ่นวายยาวนะเช่นว่าแบบมีญาติพี่น้องมาแล้วเขาเห็นเรามีบารมีนะอ่ามาขอให้ช่วยอนุเคราะห์หน่อยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาภายหลังนะเพราะฉะนั้นเราต้องเตือนในเรื่องของการบริหารเงินการจัดการเงินทองทองต่างๆเนี่ยนะครับให้กับตัวธนูทุกคนทุกท่านด้วยนะครับใครที่เป็นผู้บริหารนะแล้วจะต้องเข้าไปดูแลเงินขององค์กรนะไปเข้าไปวางแผนอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวส่วนส่วนนี้นะบางทีจะต้องแบบพิจารณาหลายๆรอบหน่อยนะครับไม่ฉะนั้นนะครับแผนที่คิดไว้นะสิ่งที่กระทำไปนะบางทีเราอาจจะพลั้งผิด นะมีเกณฑ์พลาดเล็กๆน้อยๆนะทำให้มีปัญหาวุ่นวายเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับมาถึงตัวได้นะครับอันนี้ก็ต้องเตือนเอาไว้เนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นเขานะเราจะร้อนเอง ดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับจะมองเห็นเลยนะว่าจะมีโอกาสได้ทำบุญจากความกตัญญูของตัวเรานะครับบางทีเราอยู่ห่างไกลนะคนคนในครอบครัวนะบางทีไปทำงานจนไม่มีเวลามาดูแลคนในครอบครัวนะครึ่งปีหลังนะครับระมัดระวังในเรื่องของ สุขภาพนะของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะของพ่อของแม่นะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยได้ไข้นะครับเกิดขึ้นมานะเราก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้ดูแลท่านไงอ่าเพราะฉะนั้นในครึ่งปีหลังนะครับระวังสุขภาพของคนในครอบครัวแต่ก็ถือว่าเป็นบุญดีนะที่เราได้กตัญญูนะครับจะก่อเกิดความก้าวหน้านะอ่าทำให้เรานั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นในปีถัดๆไปนะธนูเองเนี่ยนะครับอ่าปีนี้มีปัญหานิดหน่อยนะหกเจ็ดแต่พอเข้าไปสู่ในปีหกแปดนะครับมันก็จะมีแบบแบบเป็นคลื่นอ่ะเดี๋ยวขึ้นสูงลงลงต่ำอะไรเงี้ยนะมันก็จะมีในส่วนส่วนนั้นนะแต่ในส่วนของอ่าสิ่งดีๆอ่ะนะมันจะมีซะมากกว่านะอันนี้ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนที่ต้องบอกเอาไว้ก่อนเพราะอะไรนะครับเตรียมรับมือไงอ่าแต่รับมือยังไงล่ะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะให้แข็งแรงนะเดี๋ยวพอโอกาสดีๆมานะในปีถัดๆไปหรือว่าปลายปลายปีของครึ่งปีหลังหกเจ็ดเนี่ยนะครับเดี๋ยวร่างกายไม่พร้อมที่จะไขว่คว้านะอันนี้เตือนเอาไว้สำหรับลัคนาราศีธนูครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เกื้อหนุนดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความร่ำรวยสำเร็จอย่างรุ่งเรืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยครับ